ไปดูอีกหนึ่งความเชื่อฮะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
มีชาวบ้านที่กาฬสินธุ์นะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน่าจะมีปอบในหมู่บ้าน
อ่า
แล้วจำนวนปอบเนี่ยไม่น้อยฮะปอบเนี่ยน่าจะมีประมาณสักสามร้อยตัวเพราะทำให้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตไปแล้วถึงห้าคนด้วยกันเป็นผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็เป็นผู้ชายอีกสี่คนนะครับเขาบอกว่าสองรายล่าสุดที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะฮะเป็น
โอ้โห
ชายอายุห้าสิบห้าปีคืออยู่ดีๆนอนในเปลก็เสียชีวิตไปเลยฮะคล้ายๆกับไหลตายอีกหนึ่งคนอายุหกสิบเจ็ดปีไปเก็บรวงข้าวนะออกไปที่นาแต่ปรากฏว่าวูบฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านหนองชุมแสงตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะมีปอบวนเวียนในบ้านในหมู่บ้านนะฮะประมาณสามร้อยตัว เขาก็เลยรวมตัวกันนะห้าหมู่บ้านของบ้านหนองชุมแสงครับลงขันกันครัวเรือนละห้าสิบบาทไปซื้อเครื่องเซ่นไหว้มีค่าอุปกรณ์มีไหสิบห้าใบแล้วก็ไปเชิญพ่อหมอบุญส่งปทุมชัยอายุห้าสิบหกปี
ครับ
เชิญมาจากมหาสารคามครับมาพร้อมกับลูกศิษย์สิบสี่คนมาทำพิธีคือวิธีการทำพิธีของเขาก็คือเขาใช้ไม้งามฮะ
อ่า
แล้วก็บรรดาลูกศิษย์แล้วก็พ่อหมอเนี่ยเขาก็จะถือไม้งาม ไล่เดินไปตามจุดต่างๆในหมู่บ้านนะฮะแล้วเขาก็คล้ายๆกับไปจับคือไม้งามจะเป็นตัวคล้ายๆกับเข็มทิศนำทางว่าตรงไหนมีปอบเสร็จปุ๊บพอเจอก็เอาปอบฮะมาจับลงไหสิบห้าไหที่วางอยู่ตามภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะก็ไปวิ่งตามที่ต่างๆที่เชื่อว่าน่าจะมีปอบสิงสถิตอยู่นะครับแล้วจากนั้น เอาวิญญาณปอบฮะมาใส่ในไหเอาผ้ายันต์ปิดทับเอาไว้ก็ใช้เวลาไล่จับฮะตามจุดต่างๆของหมู่บ้านใช้ไม้งามเนี่ยวิ่งไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงชาวบ้านก็บอกว่าจับปอบได้สามร้อยกว่าตัวฮะเอามาใส่เอาไว้ในไหสิบห้าใบจากนั้นพอ เอาปอบมาใส่ไหเสร็จปุ๊บเอาผ้ายันปิดเรียบร้อยก็นำไหทั้งหมดไปทำลายทิ้งฮะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับคุณสวรรค์แพงน้อยก็บอกว่าพิธีกรรมครั้งเนี้ยก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะอันนี้ห้ามกันไม่ได้นะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อของใครก็ถือว่าเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้านโดยเฉพาะปอบครับเพราะว่าคนในหมู่บ้านตายไปแล้วห้าคนนะฮะก็ถือว่าเป็นการทำพิธีครับเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจขึ้นก็ถือว่าเป็นการยึดเหนือยึดเหนี่ยวทางใจเป็นความเชื่อของแต่ละคนก็แล้วกัน
อ่า ครับ ก็เป็นวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่คือการจับปอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอยู่ สิบห้า ใบไหนะครับจับได้ สามร้อย ตัวเฉลี่ยใบหนึ่งปอบอัดอยู่ในนั้น ยี่สิบ ตัวนะครับ